เอามื้อนี้เป็นมื้อสันวันชอบ มื้อประกอบวันดี มื้อเศรษฐีราชาโชค สิได้กระทำราบาสีสู่ขวัญให้แก่คณะผู้ที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ที่นำพระพุทธมณีรัตนปฏิมากร พระแก้วมรกตจำลอง มาทอดถวาย ณ วัดบูรพาคุ้มใหม่ ก็คือคุณนวิทย์ ศักดิ์แสงสุมา คุณโกรัญญา ป้องเนตร คุณแม่พันนี ธงชัย คุณชวนพิษ เที่ยงตรง คุณแม่พรทิพย์ เที่ยงตรง จาตรีหญิงพรจิต นายนฤทธิ์ จิตละยนต์ พร้อมด้วยพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านกุดสิมคุ้มใหม่ สู่ผู้สู่คนในมื้อนี้ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้กว้างให้ขวาง ให้ช้างลุกปุกขึ้น แคล้วคลาดปลอดภัย ตั้งแหกแต่นี้เมื่อหน้า หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย หายพยาธิโรคา นึกคิดสิ่งใดขอให้พวกท่านสมได้สมดังคำปรารถนา คิดเงินก็ขอให้พวกท่านได้เงิน คิดทองก็ขอให้พวกท่านได้ทอง เงินคำกองเหลือล้นให้พวกท่านพ้นจากฝูงหมู่โรคา จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง มั่นยืน มั่นยืนเด้อ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรบวรแว่นวิเศษ อติเรกเตโช ชัยยะตุภวัง ชัยยมังคลา ชัยยะมหามงคล อเนกสวัสดี อาทิตย์ถูกใจสีจันทร์ กำจัดภัยรีศัตรูพินาศ อังคารอาจมงคล พุธเป็นบุญแก้วเกิน พฤหัสล้ำเลิศ มหาพลาสุข อิทธิยาแว่นวิเศษ เสาร์เป็นเกศแก้วกิ่ง อุตตมัง คลา สุนักขัตตา สุมังคลา อุตตมโช อุตตมโยค อุตตมดิถี อุตตมมหานาที มหาสักขีพิราช ด้วยอำนาจอันลือซาฝูงข้าทั้งหลาย หมายมีนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมาพร่ำพร้อมเฒ่าแก่ มานั่งล้อมสาธุการ บริวารหลายเหลือรังมาโฮมนั่งอยู่สันลอน ตาสะออนบุญหลายหลาก บ่พลัดพรากไปไกล มาโฮมใจสมชื่นยอ ยกยื่นมงคลให้เป็นผลแผ่สร้างธุระอ้างความดี รวมกันมากระทำราบาสี เพื่อให้เป็นมังคละดีอันวิเศษ ปรารภเหตุแห่งมหามงคล มหาบุญ อันปันแบ่งอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย โดยการนำของคุณนวิศักดิ์ แสงสุมา พร้อมกับคุณโกรัญญา ฟองเนตร คุณแม่พันนี ธงชัย คุณแม่ชวน พิษเที่ยงตรง คุณแม่พรทิพย์ เที่ยงตรง จาตีหญิงพรจิต จิรยนต์ พร้อมด้วยชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องกุดสิมคุ้มใหม่ ได้นำพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรมาทอดถวาย พระสงฆ์วัดบูรพาคุ้มใหม่ในมื้อนี้ ทางคณะสงฆ์โดยการนำของท่านพระสมุห์ดนัย ทีปธัมโม เจ้าอาวาสวัดบูรพาคุ้มใหม่ พร้อมด้วยพระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย จึงได้สมชื่นยินดี จึงได้พากันจัดหา พานบายศรีวิจิตรบรรจงดี สีสัมภาษตั้งเหนืออาสน์แท่นบูชา จึงได้พากัน จัดหา ขวนขวยหาอาหารเหลือหลายหลาก สัพพะภาคพร้อมทุกสิ่งอันมีทั้งผู้พันและหมากจีฟ้าวางหีบเตาดา มาลาหอมห่วงเฮาข้าวต้มกล้วยใบสี มีทั้งไข่หน่วยดีเกียงปอน มีทั้งกากุลาไก่ตัวผู้โอกแต่งใส่โตกสวยรวยงามโอยหวยเลิศแล้วเหล่ากองแก้วใส่ผ้าขวัญสับปาอาหารมีหลายหลาก หา ได้มา ป่ามวนมา แต่ง ใส่ผ้า ปะไว้ถึงเสื้อตั้งแม่นเมื่อยามดี มี สีใส บ่เศร้า นา มาบัดนี้ก็จึงได้ไปอาราธนา เอาบัณฑิตพราหมณ์กองพลเรืองนุช จากสำนักพราหมณ์เชตวัน วิทยาลัยหมอพราหมณ์สู่ขวัญแห่งแรกของประเทศไทยเจ้าผู้ฉลาด มา นั่งศาสตร์เอิ้นทูลขวัญว่า สี สี ว่าสีสีมือนี้แม่นมือสั่นวันนี้เป็นวันดีวันเศรษฐีอมุตตโช ปาสิทธิโยพร้อมลัคนาข่อยผู้ตาก็จึงได้มาสู่ข่อยผู้ผู้ก็จึงได้มาหา ตามภาษีภาษาข่อยนี้เป็นผู้เฒ่าสร้างเว้ากล่าวเสิญขวัญ ว่า พา รัน ยา สา เสิญเอาขวั อ่อนลาทารกาน้อยอ่อนอ่อน เสินเยือง เสินเอาควันท่อนเท้าให้ไว้เฝ้า ให้เต้ามา ให้เต้ามา ว่า มาเยอะขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยโอ้ ยว่ามาเยอะขวัญเอ้ยค่อย จากเสินเอาขวัญอ่อนน้อยลาอ่อนตีนแดงเชิญเอาขวัญนางแพงให้ด่วนมายาสาเชิญเอาทั้งขวัญนา ขวัญตา คิ้ว กอง มากอง ขวัญ เอ้ยขวัญเจ้าพักกาแม่นภาคบ้านโอ้ยนานแล้ว ให้ เต้ามา ให้เต้ามา เด้อ ว่า มาเยอะขวัญเอ้ยมาเด้อ โอ้ ยว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญตกบกก็ให้พากันออกขวัญตกหมอกก็ให้พากันลุกขวัญตกหู ก็ให้พากันพ้นขวัญพวกเจ้านี่ อย่าได้ไปอยู่สนในห้วยดอกแก้มปูแก้มปลา ว่ามาเยื ขวัญผู้เป็นกากนั้นให้เจ้ามาอยู่เว้นไว้ขวัญอยู่เป็นหวัดและเป็นไอให้เจ้ามาอยู่หวนเฮามีทั้งขวัญผู้เฒ่านั่นนะให้คอยซักไม่คนเฒ่าตามหลังมาอยู่จุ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 ว่าเธอเด้อขวัญเอ้ยมาน้ำตั้งเป็นคนทองมาน้ำปองเป็นคนเฒ่ งมานั้นทางเส้นกวงไม่ควยกวงน้ำหนา บัดว่าน้ำล้นหน่วย ขอให้ขวัญพวกเจ้า นี้คอยลอย มา บาดว่าน้ำท่วมภูท่วมดอยขวัญพวกเจ้า ให้ขี้เหือไม่ เหี่ยว ลมพัดสีกิ่วเกี้ยว ลมพัดสีนอกิ่วเกี้ยวขวัญพวกเจ้า ให้ เต้า มา ให้เต้ามา ว่า มาเยอะขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยโอ้ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยให้ขวัญพวกเจ้านี่ละมากินสิ้นปลาโตโตทอข้อนาคให้ขวัญพวกเจ้านี่นะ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 นี่นามากินสิ้นปลาโตปลาปลาตัวโตทอเนื้อให้ขวัญพวกเจ้านี่นะนี่นะนี่นะนี่นามากินสิ้นปลาเสือ ตัวโตทอข้อ มา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยโอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยว่ามาเยอะขวัญเอ้ย บาดมาหอบเดือนหกฝนตกลงมาอยู่ที่จนขวัญพวกเจ้านี่จักสิไปอยู่สนสายข้างเฮือนใต้ ปองรอผู้ใดดี ขวัญเอ้ยขวัญพวกเจ้านี่ จักสิไปยืนยืดเยื้อเฮือนเยา เพิ่นผู้ใดนั่นละนาขวัญเอ้ย โอ้ โอ้ เด้อเด้อ ว่ามาเยอะข วัญเอ้ยมาเด้อ ขวัญเอ้ยโอ้ โอ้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 ยว่ามาเยอะขวัญเอ้ย คันว่าขวัญพวกเจ้ามาหอดแล้ว ว่าดังนั้นแล้วก็จึงบายเอาฝ่ายอ้อมแก้วมงคลบุญคุณดีความงามดูอาจผูกควันลาดแขนหลานว่ามาเยอะ คันแม่นผูกเบื้องซ้ายขอให้ขวัญพวกเจ้านี่มาเยอะคันแม่นผูกเบื้องขวาขอให้ขวัญพวกเจ้านี่โย มาทุกหมู่ทุกคนมาทุกตนทุก คนก็ ท่านเถิด นะ ว่าแล้วตั้งเหตุตั้งแต่ในกาลนี้นี่เมื่อนาพวกท่านอย่าถอยซาเสียเสียให้พวกท่านมีอายุยืนยาวอย่าได้สั่นมันให้พวกท่านมันปั่นงานเขากวนมันให้พวกท่านมันปานข้างหมูถอกเทือนมันให้พวกท่านมันปานเคลื่อนสางโฮมมันให้พวกท่านมันปานโป่งสางล้อมันให้พวกท่านมันปานก้อนหินแดงแข็งให้พวกท่านแข็งปานก้อนหินลาดสูงเทียมอาจเขาสะเมนใหญ่เพียงต่อขวัญพวกเจ้านี่ยาได้หักใหญ่เพียงรักขวัญพวกเจ้านี่ยาได้ก้นยาได้มนเหมือนตองยาได้หมองเหมือนเท่า ยาได้เก่าเสียสี ให้ ทุกท่านที่มาทำบุญ ทอดถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระแก้วมรกตณวัดบูรพาคุ้มไม้ในมือนี้ มีตั้งแต่อายุวันนังมีสุขังพลัง เอ้ยขอให้ตั้งเที่ยงมาน ดอมทาน จง เจริญ โอ้ โอ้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  โอ้ เด้ ญ Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane sukhī arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. สาธุ